สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเที่ยวอินไทยแลนด์ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาเที่ยวที่ปราสาทบ้านพลวงค่ะ ปราสาทบ้านพลวงนะคะ อยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ อาจจะมีเสียงตัดหญ้า ให้รบกวนนิดหน่อยนะคะ ก็เขาก็ดูแลอย่างนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ปราสาทบ้านพลวงนะคะ จะอยู่ใกล้ปราสาทตาเมืองธมนะคะ ห่างกันประมาณ 40 กิโลค่ะ เป็นแบบนี้ มาดู เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ ในขณะที่เดินดูข้างในนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ อาจจะมีเสียง รบกวนสักหน่อยนึงเนาะ ค่ะ ปราสาทบ้านพลวงนะคะ เขาก็มีแม่น้ำมีบารายล้อมรอบแบบนี้นะคะ เป็นรูปตัวยูค่ะ เนี่ย เดี๋ยวพาเดินเข้าไปข้างในใกล้ๆนะคะว่า ปราสาทบ้านพลวงเป็นยังไงนะคะ ที่จริงเขาสันนิษฐานว่าปราสาทมีบ้านพลวงนะคะ จะมีทั้งหมด 3 รางด้วยกันนะคะ แต่ ที่นักโบราณคดี กับกรมศิลปากรเข้ามาดูนะคะ เข้ามาบูรณะ น่าจะเขาสันนิษฐานว่ายังไม่เสร็จ แต่ว่ายังไม่เสร็จยังไง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในพร้อมๆกันนะคะ ว่าทำไมเขาถึงบอกว่า ยังไม่เสร็จนะคะ เราเดินเข้าไปดูด้วยกันนะคะ สิ่งที่น่าแปลกของปราสาทบ้านพลวงนะคะ ก็คือว่า ตรงทับหลังอะค่ะ ตรงทับหลัง ของปราสาทบ้านพลวงนะคะ คือมีสิงสาราสัตว์ ในการแกะสลัก เยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ ปกติ จะแค่เป็นพระอิศวรพระศิวะ แบบนี้นะคะ แต่อันนี้เหมือนกับว่า มีสิงสาราสัตว์นะคะ อยู่เต็มไปหมดเลย ในการแกะสลักนะคะ เขาว่าเป็นพระอิศวรไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่ไหมเนี่ยค่ะ มีสัตว์ เต็มไปหมดเลยนะคะ มีทั้งลิง มีทั้งสิงห์ มีทั้งหงส์นะคะ แล้วก็ น่าจะเป็นพระนารายณ์ ทรง วัว นะคะ ทรงโคนนทิ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือลวดลาย ของจริงเลยนะคะ ค่ะ พอมาถึงนะคะ เป็นประตูทางเข้าโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า พันปีมาแล้ว ภาพแกะสลักนะคะ ก็ยังสวยงาม วิจิตรบรรจงแบบนี้อยู่เลยนะคะ ยังคงอยู่ โอ้โห สวยงามมากค่ะ ตรงนี้นะคะน่าจะเป็นภาพทวารบาลนะคะ เฝ้าประตูนะคะ ปกตินะคะ ต้องมีทั้งหมด2ข้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเดินมาดูข้างนี้ก่อนว่ามีไหม ข้างนี้ก็มีนะคะ แต่เหมือนว่ายังสลักไม่เสร็จเลยนะคะ ไม่มีใครรู้ว่าสาเหตุอะไร ถึง ปราสาทแห่งนี้ถึงยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ในบันทึกที่ศึกษามาก็ยังไม่มีบอกเลยนะคะว่า เหตุใดทำไมถึง ยังสร้างไม่เสร็จค่ะ ค่ะ กราบไหว้บูชากันนะคะ ข้างในค่ะ ข้างในปรางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้มีฐานโยนีข้างในนะคะ แต่ไม่พบ ประติมากรรมที่ปราสาท แห่งนี้เลยนะคะว่า มีอะไรบ้างส่วนมากที่นักโบราณคดีเขามา ขุดเนาะกับกรมศิลปากรมาขุดมาบูรณะนะคะขุดแต่ง ปราสาทบ้านพลวงเขาว่า ยังไม่พบเหมือนกับว่ายังสร้างไม่เสร็จค่ะ ยังไม่พบเหมือนกับว่ายังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ เนี่ยที่บอกว่ายังสร้างไม่เสร็จก็เพราะว่าบางประตูอะค่ะ ตรงทับหลังเนี่ยค่ะ เนี่ย ตรงทับหลังตรงเนี้ยยังมีแต่ตรงนี้เหมือนกับฉาบไว้รอสลัก แต่ยังสลักไม่เสร็จค่ะ อย่างที่เราเห็นกันเลยนะคะอ้อเห็นแล้วนะคะ ทับหลังที่เขาบอกว่าสงสัยว่าทำไมมีสิงสาราสัตว์เยอะนะคะ เป็นฝั่งนี้นะคะ ไม่ใช่ฝั่งข้างหน้าทางปรางประธานเนาะ เนี่ยค่ะ สังเกตดูนะคะ ปกตินะคะ ทับหลังนะคะ ไม่ว่าตำหลักทับหลังอะไรก็ตามนะคะเขาก็จะมีภาพพระศิวะพระอิศวรแบบเนี้ยค่ะ เป็น ศาสนาฮินดูเนาะในสมัยก่อนนะคะ แต่แปลกมากก็คือทำไมทับหลัง ของปราสาท หลังนี้นะคะ ปราสาทบ้านพลวงถึงได้แกะสลักมาเป็นรูป สิงสาราสัตว์ต่างๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งไม่สามารถ วิเคราะห์หรือว่า ศึกษาเรื่องราวได้เลยนะคะว่าเหตุใดนะคะ ตรงเนี้ยค่ะเป็นประตูหลอกที่เขาให้แค่เทพเจ้าเทวดา นะคะ เข้าเท่านั้นนะคะ พอมาดูตอนแรกคิดว่าโอ้บ้านพลวงจะมีอะไรไหมเนาะแต่พอได้มาดูจริงๆนะคะสวยมากค่ะ สวยมากแล้วก็ลายแกะสลักอะไรก็คงยังอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็สะอาดสะอ้านนะคะ ปราสาทส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะคะ ก็จะสะอาดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะเหมือนยังสลักไม่เสร็จเลยค่ะ ดูนะคะ สลักได้แค่ครึ่งเดียวค่ะ แล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น จึงไม่เสร็จ ถึงทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เราพาดูกันก่อนนะคะ ตรงเนี้ยน่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะให้ความรู้อีกนิดนึง ตรงเนี้ยนะคะ บางคนก็บอกว่า โอ๊ย ทำไมหญ้าขึ้น ใบเฟิร์นขึ้น ต้นไม้ขึ้น ทำไมไม่พากันดูแลเอาออกนะคะ จะบอกว่าการที่เรา จะเอาออกนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะดึงออกเนาะ เหมือนต้นไม้ที่อยู่กระถางบ้านเรานะคะ การดึงออกนะคะ ที่ไปศึกษามาหลายๆคลิปเนาะ เขาบอกว่าต้นไม้พวกนี้นะคะ เขาต้องค่อยๆดึงออกนะคะ เพราะว่ามันมีราก ต้นไม้เนาะ ปกติอะค่ะ มีรากแล้วก็ เวลาเราดึงอะค่ะ มันก็จะไปทำให้หินหรือว่าอะไรนะคะ แตกก็ได้ เพราะว่าหินพวกนี้นะคะ มันก็ตั้งเกือบ 1,000 ปีมาแล้วนะคะ ทำให้ เราเองเนี่ยแหละค่ะ ทำให้เราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบ เวลาเราดึงออกมันก็แตกออกมาไงคะ ดังนั้นมันจะมีสารหยดของเขาค่ะ เป็นสารอะไรไม่รู้ค่ะ เขาจะหยดลงไป เสร็จแล้วก็จะค่อยๆดึงออกมานะคะ เดี๋ยวเราพาลงไปดูข้างล่างเนาะ ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะคะ เดินดูรอบๆก่อนเพราะว่า อาจจะมีเสียงตัดหญ้ารบกวน เราอาจจะมาเวลาที่เขาทำงานมั้งคะ ก็เลยเสียงดังค่ะ ที่จริงอ่ะ เอาคลิปไปต่อแล้วก็อัดเสียงใหม่ก็ได้นะคะ แต่แบบเราก็อยากให้ทุกคนน่ะ ได้ยินเสียงแบบเรียวๆเนาะ แบบจริงๆ ไม่ใช่ว่าไปนั่งอยู่ในห้องอัดแล้วก็พูดคุยนะคะ ก็เลยแบบ ทุกคนก็ทนฟังไปก่อนนะคะ ค่ะ ก็ท่านใดนะคะ ศึกษาหรือว่าค้นคว้าแล้วได้ใจความว่าทำไมปราสาทบ้านพลวงแห่งนี้จึงสร้างไม่เสร็จนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ท่านใดมีสาเหตุ รู้สาเหตุนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักแชทหรือว่าเม้นมาบอกในคลิปนี้ก็ได้นะคะ ว่าทำไม ตอนนี้แอดมินก็พยายามหานะคะ ว่าสาเหตุอะไรเนาะทำให้ เขาถึงสร้างไม่เสร็จมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในระหว่างนั้นนะคะ มีบันทึกที่ไหนมีจารึกที่ไหน บอกก็ ทักแชทคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ตรงข้างล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะบริเวณนะคะ ที่จริงเขาบอกว่าตอนที่เขามาดูตอนแรกนะคะ นักโบราณคดีมาดูอะค่ะ กรมศิลปากรนะคะ ตอนจะบูรณะเนาะที่มันจะมีปรางอีกองค์หนึ่งนะคะ แต่เหมือนกับมันพังทลายลงเหมือนกับยังสร้างไม่เสร็จกำลังก่ออะค่ะ แต่ก็สร้างไม่เสร็จ เราก็เลยทิ้งไปแบบนี้เลย ที่สังเกตว่าทำไมยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เหมือนที่ให้เพื่อนๆดูต้นคลิปเมื่อกี้อะค่ะ มันมีแกะสลักได้แค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งเดียวก็ยังแกะไม่เสร็จแบบนี้นะคะ ก็เลยทุกคนก็เลยคิดว่าน่าจะยังสร้างไม่เสร็จแหละ เพราะไม่มีบันทึกจารึกหรือว่า ประติมากรรมอะไรที่บ่งบอกที่ขุดพบอะค่ะ ยังไม่มี คือ ปราสาทบ้านพลวง คือสร้างอยู่ที่ เหมือนแหล่งชุมชนโบราณนะคะ ที่พบก็จะมีแค่ เศษชามไหหินโบราณนะคะ แบบนี้เป็นต้นค่ะ ก็เลย ว่าน่าจะเป็นสร้างเป็นใจกลางเป็นให้ ชาวบ้านชุมชนโบราณแถวนี้นะคะ ก็เคารพสักการะบูชา ค่ะ นู่นค่ะพี่ๆที่ทำงานอยู่ตรงนู้นนะคะนู่น เสียงก็อาจจะสะท้อนเข้ามาถึงเราได้นะคะ ค่ะเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะคะ เที่ยวอินไทยแลนด์ สัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวไหนเพื่อนๆติดตามรับชมได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจแค่นี้ก็เป็นกำลังใจมากมายแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องเที่ยวอินไทยแลนด์ของเรานะคะ ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ